เบิ่งนกอิหยังจั่งค่อยเสียงแหลมแหลมพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นกเสียงแหลมคักให้ เบิ่งดอกกุหลาบดอกนี้งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ กุหลาบ พอ อั่น หน้านี้มากุหลาบกำลังเริ่มเป็นดอก พี้อีกค่ะ เบิ่งแหน่ กุหลาบจิ๋วอันนี้ ปีกายงามงาม ปีนี้บ่ค่อยงามปานใด เป็นอั่น อิหยังน้อเขาเอิ้น อื้อ พี่น้อง ป้าเดือนสิออกไป อื้อ ข้างนอกไปถ่ายอันนั้นให้เบิ่ง นกฮ้องฮ้อง ป้าเดือนสิลองไปถ่ายเบิ่งนกน้อยตัวนี้ อยากให้พี่น้องเราเห็นนำว่าโตมันใหญ่ส่ำใด ป้าเดือนถ่ายอั่น ป้าเดือนสิไปเบิ่งอั่นนกตัวนี้มันฮ้อง เอ้า เงียบเสียงไปแล้วพู้นน่ะ เงียบเสียงไปแล้ว อันนี้ต้นดอกเข็ม เสียงดีดีบ่เห็นฮอดนกอันนี้ ไปทางไหนน้อนกนี่เนาะ เสียงดีคักบ่เห็นฮอดนก เบิ่งดูพี่น้องได้ยินเสียงบ่ เสียงนก เสียงนกเบิ่งแหน่ พี่น้องเบิ่งอั่นต้นไม้ป้าเดือน ให้เบิ่งต้นไม้ อันนี้ต้นอั่นเฟื่องฟ้าของป้าเดือนเบิ่งแหน่ ใบเขาหล่น บ่ค่อยงามคือกันกับของเขาเจ้า ของเขาเจ้างามงาม ป้าเดือนสิไปเบิ่งของเขาเจ้า ป้าเดือนสิพาไปเบิ่ง นี่ ซอยหม้องป้าเดือนอยู่เด้อค่ะเด้อนี่ อันนั้นห้องอาหารที่เป็นไฟอยู่น่ะป้าเดือนให้เบิ่ง เบิ่งนกฮ้องงาม ฮ้องคักฮ้องแน่ เสียงเพราะขนาดเลย อันนี้เพิ่นบ่ค่อยรดน้ำมันเหี่ยวแล้วบัดนี้ เบิ่งดอกอันนี้ งามงาม อันนี้สีชมพู อันนี้ก็สีชมพูคือกันแต่ว่าสีชมพูคนละชมพูเนาะ อันนี้สีชมพูแจ๊ด นี่สีชมพูจาง ที่อันนี้ก็สีชมพูคือกันพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สีชมพูคือกันแต่ว่าคนละชมพูเนาะชมพูคือกัน อันนี้ต้องว่าสีส้มนะ ต้นเดียวกันแต่ว่ามีหลายอัน มีหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งสีชมพูสีส้มนี่ แล้วก็สิมีชมพูแจ๊ดอีกนำเนาะ อันนี้สีส้มแล้วก็สีชมพูจางๆนำนี่สีชมพูจางๆ อันนี้จั่งค่อยชมพูแป๊ดเนาะค่ะเนาะ นี่ชมพูแป๊ด งามงามเบิ่งแหน่ ชมพูแป๊ดคักคือหยังนี่ อันพู้นนั่นที่ป้าเดือนว่า ดอกอันคล้ายๆเขาเอิ้นดอกอันอิหยังน้อ ออกสีชมพู เขตหมู่บ้านนี้กำลังเป็นดอกสีชมพูหลาย นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง รถสิไปไสน้อนี่เนาะ เบิ่งเสียงนก แต่ว่าป้าเดือนบ่เห็นโตเดะได้ยินตั้งแต่นั้น นี่ล่ะที่ป้าเดือนว่า พอค่ำมา ท้องฟ้าก็มืดมืดเบิ่งแหน่ เป็นหมอกนัวๆซะ อากาศบ่ปลอดโปร่งเลยพี่น้องเอ้ย คันฝนตกก็สิไคอยู่เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ฝุ่นละอองเล็กๆเนาะ เอิ้นบ่เป็นนำเขาเจ้าดอก หมู่บ้านพิบูลวัฒนา โอ้ยเบิ่งแมว แมวมาไสแล่นพู้นน่ะ แมวน้อยเบิ่งเบิ่ง สิไปทางไหนน้อนี่แมวน้อยเนาะ ไปแล้ว พู้น อืม ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจโอ้ยนกตัวบักใหญ่บินไปพุ่น นกตัวบักใหญ่บินไปพุ่นแล้ว นกตัวใหญ่ใหญ่ โอ้บินไปพุ่นแล้ว นกบินหารังนอนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ บินแซวไปแซวมาอยู่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปอยู่ต้นดอกเข็มงามๆนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูงามงามต้นดอกเข็ม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ